แม่เนชนกค่ะตอบมาเพิ่มเติมนะคะบอกว่างานเสร็จไวทำถูกหมดเลยค่ะ แต่ว่าชอบเขียนตัวโตแล้วก็กดดินสอวนไปมาเขียนตัวหนังสือ เช่นมนซ้ำๆเวลาไม่พอใจหรือโกรธ น้องเป็นคนโกรธและงอนง่ายทั้งๆที่เป็นผู้ชาย จริงๆผู้ชายก็งอนนะอาจารย์
<chuckles>
ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของอารมณ์ ใช่ไหมคะ ที่เขามีอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจ
เออ
เพียงแต่เขายังบอกไม่ได้ว่า
อือหือ
อารมณ์ที่เขาเป็นอยู่ในเนี้ยมันคืออารมณ์อะไร แต่แสดงแบบนี้แล้วได้รับ รีแอกต์ หรือว่าปฏิกิริยาของคนรอบข้าง
อือหือ
เขารู้แล้วว่าแบบนี้มันได้ผล
อือหือ
เนี่ยเด็กก็จะเรียนรู้มาค่ะ ส่วนหนึ่ง
จริงๆคิดว่าผู้ชายผู้หญิงมันก็น้อยใจได้หมดเนาะคะอาจารย์เพียงแต่ว่าเรามักจะได้รับสังคมการ
ได้ค่ะ อือฮึ
สังคมบอกมาว่าผู้หญิงมันจะน้อยใจแต่จริงๆไม่จริงนะผู้ชายก็น้อยใจเพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ผู้หญิงอาจจะแบบฮึกฮักฮึกฮักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าผู้ชายก็อาจจะแบบเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกอย่างที่คุณครูเนี่ยชนกบอกเนาะว่าบอกว่าเขียนอย่างนั้นอย่างนี้วนซ้ำๆๆๆแล้วก็แบบโมโหไม่พอใจคืออีกแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แต่ทุกคนมีอารมณ์แบบเดียวกันได้แต่แค่ต่างกันที่การแสดงออกเพราะฉะนั้นการที่ผู้ชายงอนไม่ใช่ผิดปกตินะคะอาจารย์แล้วก็การที่เขาเขียนวนๆซ้ำๆเวลาไม่พอใจมันก็คือการระบายอย่างหนึ่งไหมอาจารย์
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือ ค่ะ เป็นการระบายด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งที่อยากจะมอง ก็คือเวลาที่เขาวน ๆ บางที ถ้า ถ้าเป็นเรื่องทางเชิงวิชาการเนาะเขาอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ว่า
อือหือ
ไอ้เจ้า มอม้า หรือ นอหนูเนี่ย หัวมันไปทางไหนเพราะว่า
อ่าค่ะ
อ่า เขาอาจจะยังไม่แม่น อันเนี้ยก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นไปได้จากเขา
อืม
หรือว่าเวลาที่เขาทำแบบนี้ เขารู้สึกว่ามันได้ผ่อน ผ่อนอารมณ์เขาออก อ๋อ
เหมือนเราวาดรูประบายสีเนาะอาจารย์วนไปวนไปจริงๆตอนเด็กๆเวลาแบบว่าอาจารย์ให้ทำงานเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็วนไอ้นั่นอะวนตัววงกลมอาจารย์แล้วก็วนไปเรื่อยวนเล่นใช่ไหมคะอ่าอะไรเงี้ยค่ะสนุก <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่าเป็นเรื่องผิดปกติเสมอไปนะคะแต่ว่าให้พยายามเข้าใจเขาว่าอาจจะเป็นที่อาจารย์อมบอกหรือเปล่านะคะแล้วก็ผู้ชายก็สามารถโกรธและงอนได้เช่นกัน
วนๆอาใช่ <chuckles> ๆใช่ค่ะ อืม อือฮึ อาใช่ ๆ ๆๆใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ